คุณนะหุบปากเถอะมารู้จักผลกระทบที่มันเกิดขึ้นบ้างนะคุณเต้ นะนี่ที่คุณนี่ถือว่าให้เกียรติแล้วนะน่ารำคาญมากเลยจริงๆวันเลอะเทอะมากเลยผมบอกเลยเลอะเทอะตั้งแต่เรื่องนายใหญ่อะไม่
เรื่องพี่เต้เจ็ดอะค่ะตอนนี้มันเหมือนจะเรื่องของการจ้างวานมือปืนมีค่าหงค่าหัวเงี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่อะเราจะต้องแบบประสานเจ้าหน้าที่ไหมหรือว่าตรงนี้จะไม่ให้แสงเขา
ครับ แม่งเลอะเทอะมากเลยผมบอกเลยเลอะเทอะตั้งแต่เรื่องนายใหญ่อะแม่งโคตรแบบละครเลยนะเอามาโทรหาโทรมาสั่งไม่มีเลยแม่งเลอะเทอะนะครับรู้ทุกเรื่องนะแต่เรื่องที่รู้นี่มาพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง นะนายใหญ่ใครอะคุณพูดชื่อมาดิ ถูกป่ะ ขอผมอะคุณมีหลักฐานเหรอใช่ไหม แล้วผมมาพูดตั้งแต่เมื่อเช้านะความจริงคือที่พี่ชายผมโทรมาคือเขาว่าไม่อยากแค่หักหน้าตรงนู้นนะแค่คือเขาจะบอกว่าถ้าตรงนู้นไม่รักษา ก็เดี๋ยวเขาเอามูลที่เขาจ่ายค่ารักษาให้ยายไม่ต้องห่วงแค่นั้นเองมันก็เหมือนเป็นการรักษามารยาททางการเมืองแค่นั้นเอง
มันจะสามารถดำเนินอะไร
นะ
ดำเนินการอะไรกับเขาได้ไหมเพราะว่าหลายเรื่องก็มักจะมาให้ข้อมูลแบบที่มันไม่ใช่ความจริงอะข้อมูล
น่ารำคาญมากเลยจริงๆวันนี้คุณต้องรู้จักผลกระทบที่มันเกิดขึ้นบ้างนะคุณเต้ นะนี่ที่คุณนี่ถือว่าให้เกียรติแล้วนะ นะ คุณนะหุบปากเถอะมันไม่ใช่เวลาของคุณไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องเข้ามายุ่ง นะเพราะอะไรสิ่งที่คุณพูดวันนี้ ตาจะไม่รักษาแล้วนะเว้ยซี่โครงเขาหักหกซี่น้ำเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในปอดเหมือนเริ่มเยอะเขาต้องฉีดไล่ออกจากปอดอะ มันได้ที่ไหนอะ ถูกไหม คือโหโคตรแบบ ไม่รับผิดชอบกับคำพูดเลยเนอะ
เรามองว่าเขาหิวแสงนะคะเหมือนพยายามจะเข้ามา เข้ามากับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็ผมถามว่าเนี่ยวันนี้คุณออกมาเพื่อมาเอาแสงหรือเปล่าล่ะใช่ไหมคุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณไม่รู้เหรอว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะใครจะได้รับผลกระทบบ้าง ถูกป่ะคุณ จะพูดจะอะไรคิดเยอะๆนะครับ นะโตแล้วอย่างที่บอกตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้อะไรอ่ะโตแล้วก็คิดเยอะๆจริงๆผมไม่อยากจะพูดขนาดนี้เลยนะเมื่อวานผมพูดดีมาก นะกลับไปเล่นแถวพระรามเจ็ดเถอะ นะครับนี่คือให้เกียรติแล้วแต่ วันนี้ตาเขา เขาเขาหนักมากผมผมเลยรู้สึกว่าคุณคุณคุณต้องพอแล้วนะครับ